ตะกรุดปลากระป๋อง ยามเย็นตะวันไกลลับฟ้ายังคงมีพระธุดงค์รูปหนึ่งนั่งวิปัสสนากรรมฐานบนโขดหินในป่าแห่งหนึ่งโดยมีสุนัขตัวหนึ่งเป็นสุนัขจรของคนในหมู่บ้านแถวนี้คอยอยู่เป็นเพื่อนท่านเพราะรอบตัวท่านเงียบสงัด ท่านเป็นพระที่เดินจาริกเผยแผ่ธรรมะของพระพุทธศาสนา เพื่อสร้างความศรัทธาในศาสนาให้แก่ผู้คนที่เข้ามาฟังธรรมกับท่าน โดยท่านนั้นใช้ชีวิตเรียบง่าย เดินทางไปหยุดอยู่ที่ใดก็พักที่นั่นฉันเพียงตามที่ไปบิณฑบาตมาได้เท่านั้นไม่มีความหวือหวาหรือกิเลสใดที่เข้ามาแทรกแซงท่านได้ วันหนึ่ง เจ้าสุนัขตัวนั้นได้เข้าไปเล่นซุกซนในหมู่บ้านละแวกที่พระท่านไปปักกลดเจริญภาวนา คอยวิ่งเล่นไล่กัดเป็ดไก่เป็นว่าเล่น จนชาวบ้านแถวนั้นทนไม่ไหว โดยไม่รู้ว่าเจ้าของสุนัขตัวนี้เป็นใครถึงปล่อยให้มันมากัดกินทำร้ายข้าวของของคนในหมู่บ้านได้ มึงอีหมาอัปรีมาไล่กัดเป็ดไก่กูทำมะเขืออะไร วันนี้มึงต้องไม่ตายดีแน่ พูดเสร็จกำนันที่เป็นเจ้าของเป็ดไก่พวกนี้หยิบปืนแก๊ปขึ้นมาวิ่งไล่ยิงเจ้าสุนัขตัวนี้จนร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผล หนำซ้ำยังไล่ตีจนมันเจ็บปางตาย กำนันกับชาวบ้านที่มาช่วยก็ไม่ลดละความพยายามที่จะเอาชีวิตมันมาให้ได้ ถึงมันจะไล่กัดเป็ดไก่แต่มันก็ทำไปเพื่อหยอกล้อไม่ได้หวังเอาชีวิตเป็ดไก่พวกนั้น จนชายหนุ่มคนหนึ่งเข้ามาเห็นเจ้าหมาที่ถูกทำร้ายจนมันจะตายอยู่แล้ว รู้สึกทนไม่ไหวที่คนเข้ามาทำร้ายสัตว์เฆี่ยนตีใช้ปืนไล่ยิงเหมือนมันไม่มีชีวิตจิตใจทำเหมือนมันเป็นสิ่งของไม่มีความรู้สึกไม่มีหัวใจจึงรีบเข้าไปกอดเจ้าสุนัขตัวนี้เอาไว้และร้องขอชีวิตให้กับมัน
ผมขอเถอะหยุดทำร้ายมัน แค่นี้มันก็ไม่มีแรงจะเดินต่อได้แล้ว
มันมาไล่กัดเป็ดไก่ของทำมาหากิน มันสมควรที่จะตาย
ทำไมคุณถึงจิตใจโหดร้ายขนาดนี้ เป็ดไก่ของคุณก็ใช่ว่าถูกมันกินไป ผมสัญญาว่าหมาตัวนี้จะไม่มีทางเข้ามาไล่กัดเป็ดไก่ของคุณได้อีก เช่นนั้นผมขอร้องเถอะทำบุญกับสัตว์ยังดีกว่าทำบุญกับคนเลยนะครับ
กำนันได้แต่โมโห อารมณ์ร้อนก็ใช่ว่าเป็ดไก่ของตนจะตาย แต่มันน่าหงุดหงิดที่สัตว์ของตนก็อยู่เฉยๆแต่กลับถูกหมาตัวนี้เล่นสนุกมาไล่ตอนให้ตกใจกลัวไปตามๆกัน ชาวบ้านก็ทิ้งแส้ทิ้งไม้ลงด้วยความโกรธแล้วเดินหนีไปตามกำนัน ทำให้ชายหนุ่มคนนั้นถอนหายใจด้วยความโล่งใจที่หมาตัวนี้ปลอดภัยแล้ว เขาค่อยๆเอามือลูบหัวหมาและพูดปลอบใจ
ไม่เป็นไรแล้ว แกปลอดภัยแล้ว แต่ครั้งหน้าอย่าทำแบบนี้อีก เดี๋ยวฉันจะพาแกไปรักษาตัวเองนะ
ชายหนุ่มกำลังจะเข้าไปอุ้มหมาตัวนี้ไว้เพื่อเอากลับไปรักษาตัวที่บ้าน แต่มันพยายามเบี่ยงตัวหนีเพื่อหนีจากการถูกโอบอุ้ม และเดินโซซัดโซเซจะเข้าป่าไป ชายหนุ่มก็มองด้วยความงุนงงว่าหมาตัวนี้จะเข้าป่าไปทำอันใด เขาจึงเลือกที่จะเดินตามหมาตัวนี้ไป จนไปพบกับพระธุดงค์รูปหนึ่งที่กำลังนั่งวิปัสสนากรรมฐานอยู่ที่โขดหิน เขานั่งรอคอยให้ท่านออกจากสมาธิเพื่ออยู่พูดคุยแล้วแจ้งให้ท่านทราบเรื่องหมาที่เขาไปไล่กัดเป็ดไก่คนในหมู่บ้าน สักพักท่านก็ลืมตาขึ้นมา
โยมมีความอดทนสูงพอตัวที่รออาตมาหลุดจากสมาธิ
สิ้นเสียงพระนั้นเขาก็ยิ้มออกมาด้วยความปิติยิ่งก่อนจะก้มลงกราบไหว้ท่าน
หลวงพ่อชื่อว่าอะไรหรือครับ ทำไมมาอยู่ในป่าเพียงรูปเดียว อาตมานามว่าศิลา เป็นพระธุดงค์ไปเรื่อยนี่แหละ แล้วโยมมีชื่อว่าอะไร ผมปรินครับ หลวงพ่อศิลา
หลวงพ่อศิลาเพียงยิ้มตอบรับและหันมาเห็นหมาที่ถูกทำร้ายแต่กลับมีปฏิกิริยาที่นิ่งเฉย เพียงเอ่ยแค่บางคำกับปริน
โยมปรินช่วยหาอะไรแข็งๆมาให้อาตมาหน่อยได้ไหม
ปรินตอบรับคำร้องขอจากหลวงพ่อศิลาก่อนจะเดินเตร็ดเตร่หาอะไรแข็งๆตามที่หลวงพ่อกำชับ เดินวนไปวนมาแถวนั้นอยู่ไม่นานก่อนจะเจอกับกระป๋องใบหนึ่ง รูปทรงน่าจะเป็นกระป๋องของปลากระป๋องที่คนอื่นเข้ามาพักในป่าแล้วลืมทิ้งไว้บริเวณนี้ ปรินนำกระป๋องไปล้างน้ำจนสะอาดก่อนจะเอาไปให้หลวงพ่อ หลวงพ่อรับกระป๋องนั้นมากรีดออกเป็นแผ่นและเขียนบางอย่างลงไปด้วยสติและสมาธิแน่วแน่พร้อมทำปากยุบยิบเหมือนกำลังพูดอะไรอยู่สักอย่าง พอหลวงพ่อเขียนเสร็จท่านก็ม้วนเป็นทรงกระบอกคล้ายตะกรุด แล้วนำเชือกจากในย่ามมาร้อยเข้ากับแผ่นกระป๋องนั้นผูกไว้ที่คอของหมาตัวนี้
เดี๋ยวผมจะนำเจ้าหมาตัวนี้ไปรักษาให้นะครับหลวงพ่อ ถ้านานไปผมกลัวมันทรมานจนทนพิษบาดแผลไม่ไหว ฝากโยมปารินด้วยแล้วกัน อาตมาขอบใจมากที่ช่วยชีวิตมัน
หลังจากนั้นปรินก็ออกจากป่าไปพร้อมเจ้าหมาที่จะนำไปรักษา หมาตัวนี้มองปรินโดยแววตาที่อบอุ่นมันคงรู้สึกขอบคุณที่ช่วยชีวิตมันไว้ เขานำกลับบ้านไปรักษาเองเพราะมีความรู้ติดตัวมาหลังเรียนจบ จึงสามารถช่วยชีวิตสัตว์เบื้องต้นได้จนมันหายดี